สวัสดีค่ะ ธัญรัตน์ สุขสิริธนวัฒน์นะคะ เป็นผู้บริหารของบริษัทธัญรัตน์วีซ่านะคะ ซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะก็ประกอบ ธุรกิจนะคะเกี่ยวกับดำเนินการ จัดทัวร์ท่องเที่ยวภายในประเทศนะคะ แล้วก็ดำเนินการขอวีซ่าให้กับบุคคลที่ต้องการเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ ตรงนี้ยังไงเบื้องต้นต้องขอขอบคุณรางวัลอันทรงเกียรตินะคะ อันมีค่านี้ด้วยนะคะ ก็เป้าหมายของบริษัทเราอะนะคะ อยากจะให้สอดคล้องนะคะ ในเรื่องของ การเชิญชวนพี่น้องชาวไทยหรือชาวต่างชาตินะคะ เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยของเราอะนะคะ เพื่อพัฒนาระบบเศรษฐกิจแล้วก็ระบบการท่องเที่ยวให้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของระบบต่างประเทศสำหรับการจัดทริปทัวร์ต่างประเทศนะคะ เราก็อยากจะสานฝันให้กับคนไทยนะคะ ไปเที่ยวในต่างประเทศด้วยแพ็กเกจราคาประหยัดสุดคุ้มนะคะ ก็ยังไงฝากผลงานของทางบริษัทไว้ด้วยนะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ช่องทางการติดต่อ ช่องทางการติดต่อ
ค่ะช่องทางการติดต่อนะคะสามารถ add เพจนะคะจะเป็นธัญรัตน์วีซ่านะคะค่ะ